ทีเด็ดบอลชุด rainball วันนี้คัดมา 3 ตัวเน้นๆนะครับ คู่แรกไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ระหว่างเปรสตันกับฮัลซิตี้2ทีมที่กำลังแย่งพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นกันอยู่ เจ้าบ้านไม่แพ้ใครมา 6 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนทีมเยือนเนี่ยกำลังมาดีเหมือนกัน ไม่แพ้ใครใน 4 เกมหลัง อย่างเฝ้าบ้านเนี่ยเปรสตันเป็นบอลบุกแบบไม่กลัวใครหน้าไหนเกมรุกยิงได้เยอะเกมรับก็เสียเยอะเช่นกัน ฝั่งฮัลชนะนอกบ้านมา 4 เกมซ้อนแถมออกหน้าสูงมาแล้ว 3 เกมติด เรทสกอร์สูงต่ำเปิดมา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งถือว่าไม่แพงนะครับคู่นี้ให้สกอร์สูง เกมถัดมาเป็นฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษคู่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอเชลซี ฟอร์มล่าสุดเจ้าบ้านกำลังแย่แพ้มา 5 จาก 6 นัดหลังนะส่วนเชลซีเพิ่งฮึดชนะลีดส์ในศึก FA ครับต้องบอกว่าเกมรุกของทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่างมีทีเด็ดที่จะเล่นงานกันได้ ในขณะที่เกมรับก็พร้อมเสียประตูเช่นกันครับเจ้าบ้านมีปัญหาในเกมรับตัวเจ็บเยอะด้วย เกมนี้เชลซีต่อปอปาน่ากัดฟันเชียร์อยู่นะครับคู่สุดท้ายฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีระหว่างมอนซ่ากับโรม่าเจ้าบ้านไม่แพ้มา 5 เกมติด แถมเก็บคลีนชีตถึง 4 เกมครับด้านโรม่าฮึดชนะโตริโนเกมล่าสุด เกมรับเจ้าบ้านลงตัวมากขึ้นครับทีมเยือนเองก็มีเกมรับที่ดีเช่นกัน นัดนี้น่ายิงกันน้อยนะสกอร์สูงต่ำ2ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง วัดใจกดต่ำไปดีกว่านะครับสรุปทีเด็ดวันนี้สูงเปรสตันต่อเชลซีและต่ำมอนซ่าครับ